สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน Channel Swap Fx Official ครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง Overtrade ครับ ก็สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้ว เราพูดถึงเรื่อง เอ็ม เอ็ม กันไปแล้ว วันนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งที่เป็นข้อเสียของ เอ็ม เอ็ม มันคือการ Overtrade ถ้ามอง เอ็ม เอ็ม มันมันคือการวางแผน Overtrade มันคือสิ่งที่เราทำนอกเหนือจากแผนของเราเอง ก็จะให้ยกตัวอย่างง่ายๆ คือถ้า เอ็ม เอ็ม เราเราวางแผนว่าเราจะใช้เงินทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ย เราใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต แต่ไอ Overtrade เนี่ย เรามีเงินทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์ เราดันไปใส่ สิบ หลอต อะไรประมาณนี้ครับ นี่คือส่วนของ Overtrade ส่วนสาเหตุที่เราที่ที่มันเกิด Overtrade ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะเราโลภเราอยากได้เงินในช็อตนั้นๆ หรือเราหรือเรามองว่า เฮ้ย ตลาดไม่ควรจะลงว่ะ เราเลยซัดหนักๆไปเลย อะไรประมาณนี้หรือหรือแม้แต่เราหรือแม้แต่เป็นจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยเราแม่งขาดทุนเยอะเลยว่ะ เราต้องตามทุนคืนแล้วว่ะ ก็เราก็เลยผลีผลามซัดหลอตใหญ่ๆเข้าไป มันทำให้พอร์ตเรามีความเสี่ยงมากขึ้นกว่าแผนที่เราเคยวางกันไว้อย่างแต่ตอนแรกครับ อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนของ Overtrade ก็จะให้สรุปคร่าวๆมันก็ก็ก็ถ้าจะให้มองว่ามันมันมันจัดการยังไงได้ไหม ก็ต้องบอกว่า Overtrade มันอยู่ที่อารมณ์ของเราครับว่าว่าเราจะต้องหัดควบคุมอารมณ์ของเรา ปล่อยให้มันเป็นไปตามแผนของเราไม่โลภอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะจัดการกับส่วนของ Overtrade ได้ อะไรประมาณนี้ก็ อี พี นี้ก็ขอจบส่วนของเรื่อง Overtrade ไปประมาณนี้ก่อนครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ กลับมาพบกับไว้มาพบกับพวกเราใน อี พี หน้าแล้วกันครับ